สวัสดีค่ะวันนี้เด็กจิ๋วแอนดรโก้นะคะกลับไปเลยนะคะวันนี้เด็กจิ๋วแอนดรโก้จะมาทำอะไรดีคะ
อ้าวเราจะมาดูไอ้ข้างในของ ภูเขาไฟดีไหมช่องเด็กจิ๋วเคยทำไปแล้วใช่ไหม
ใช่
อ่า เรามาทำยังไงนะตอนนั้น และ
ก็คือใส่เอ
มี่ขวดปะ
อใส่เบกกิ้งโซดาใส่สีผสมอาหารด้วยแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูด้วย
เบกกิ้งโซดา อือฮึ โอเคแล้วก็เรามีมีภูภูเขามาแปะๆใช่ไหม
ไม่แล้วก็ เออใช่ค่ะ
อันนี้เราทำแบบดูจากด้านในมันเฉยๆโดย ไม่มีอันนี้แล้วกัน โดยไม่มีไม่มีภูเขาไฟรอบๆดูว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมก็จะมีน้ำยาล้างจาน
ค่ะ
เพื่ออะไรรู้ไหม เพราะว่าฟองมันจะได้ใช่ฟองมันแบบตอนตอนน้ำส้มสายชูผสมเบกกิ้งโซดาแก๊สมันออกมาเยอะใช่ไหมแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็ถ้ามันออกมาเลยมันก็หายไปเลยใช่ไหมถ้าจะให้ดูเยอะก็ใส่นี่หน่อยมันจะมีฟองเยอะขึ้นนะอ่าเราทดลองตอนแรกสมมติใส่
ใช่
เอ่ออะไรเนี่ยน้ำยาล้างจานใส่ไปหน่อยนึง
น้ำยาล้างจาน
ตูดโอเค
ส้มสายชูนะคะ
สายชูนะ อ่ะโอเค
จะ จะบูไว้นะคะปิด
เราจะมือใช่ใช่น้ำส้มสายชูมีกลิ่นเหม็น เอากระมังลองกันแล้วกัน
เฮ้ กระมังลอง
อ่าโอเคอ่าลองอย่างนี้ นะเอาสีใส่ลงไปนะ
สีใส่ลงไปเลยนะคะ
ดูสิสวยไหม
โอ้สวยค่ะ
เย้
เป็นน้ำส้มสายชูอะ
มันเริ่มผสมแล้วใส่สีแดงด้วยไหม
สีแดงด้วยดีกว่าค่ะ
เอาให้มั่วไปหมดเลยนะนี่สีแดง ก็เละเหมือนกันนะ
โอ้ก็เละเหมือนกันค่ะเด็กกิ้งโซดามาค่ะแล้วก็เทค่ะ
โอเค โอเคลงไปหนึ่งอุ้ย เริ่มแล้วยังเริ่มยัง
เริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้ว
เดี๋ยวอีกหน่อยไหม โอเค
อืม
ค่อยๆออกมาใช่ไหม
แหวะ
นี่นี่นี่
แหวะ
ฟองมันค่อยๆออกมามันค่อยๆสูงขึ้นมาแล้ว
สีน้ำเงาค่ะ
แต่สีเป็นยังไงครับเนี่ยสีมันมั่วป่ะเนี่ย มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
เริ่มขึ้นมาแล้ว
เอ อ
เย้
อ่ะลูอ่ะลูโก้ถือไว้ให้ก็แล้วกันให้เห็นชัดๆมันเอามาแล้ว
ล้นแล้วค่ะ
แล้วครับ
ยูฮู หล่นใส่มือด็อกเตอร์โก
อุ้ย ลูโก้ถือเก่งไหมเนี่ยไม่หล่นเลย มันมาแล้วสิ มันมาแล้ว อี ไม่ค่อยลงไปแล้วลงไป
โอ้โหร้อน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 เลย
เออ อ่าแล้วฟูขึ้นมา
ไม่เลิกค่ะ
อ่าเห็นไหมพอใส่ไปมันพอมันตกไปถึงผสมแล้วมันก็ฟูขึ้นมาเห็นไหม อี ลุงโก้ มีกลิ่นเหม็นกลิ่นน้ำส้มสายชู
อันกันนะคะ
ถ้าเกิดเราใส่น้ำลายล้างจานมันก็จะค่อยๆออกแล้วมันฟองมันจะเยอะอย่างเงี้ย นะสมมุติคราวต่อไปสมมุติเราทำทำทำ
ใส่ยังไง
lava ไอ้ฟองนี่มันก็จะเต็มภูเขาเลยมันค่อยๆออกมาค่อยๆออกมา
คุณพ่อคะใส่สีอื่นลงไปเลยไหมคะ
อ้าวลองใส่สีน้ำเงินไหม อ่ะใส่ใส่
สีฟ้าเหรอ
ใส่ฟ้าสีฟ้า
สีน้ำเงินแล้วพอนะคะ โอ้โหเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
มันออกมาไหม
โอ้โห
เย้ย เย้ย
สีเขียวแล้วกันนะคะสีเน่าเลยค่ะเอาให้เป็นสีเน่าเลยค่ะ
สีเน่าเลยนะคะอ่ะ
เยอะเกิน มันสวยมากเลยค่ะเป็นงานศิลปะนะคะ
เนี่ยจิ๋ว สวยไหมนี่
ลาไปก่อนนะคะกับลาวาเลน
เออแล้วเรนโบว์แล้วกันโอเค
นี่ค่ะบ๊ายบายค่ะอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืม
โอเค
follow ไอจีเด็กจิ๋วเอานะคะบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย